มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวไปหาหมอ
มันก็พยายามจะคายนะ
ไม่ออกมัน
เออ
เหมือนกับ
มันพยายามจะตัดไอ้นี่อยู่ครับ
เดี๋ยวไปหาหมอเดี๋ยวไปหาหมอ โอ้เมื่อกี้อุ้มมัน
มันมันไข
ไอ้นี่ มันควร เออ
ไป
มันควร
ไปหาหมอเดี๋ยวกลับมา ตัวเล็กกับเพื่อนเนี่ยมันลูกมัน
ไม่งั้นก็อนุบาลไว้ก่อนนะแล้วก็เอามาปล่อยที่เดิมก็ได้
เออ
มันมันคมนะเล็บมันคม
มันโคมเหรอ จับจับไปหงายเลย
อืมต้องหงายอย่างเดียวอ่ะ
อันนี้เต่าอะไรอะคะ
เต่าน้ำจืดนี่แหละไม่รู้เต่าอะไรไม่รู้
ตาน้ำจืดนะ
มีสี่ตัวบ่อเนี่ย
เข้าปากเลยอะพี่
ใช่เข้าปากเลย
มีสี่ห้าตัว
ใครเป็นคนมาเจออะคะ
ผมนี่แหละเอาผักบุ้งมาให้กินทุกวัน เนี่ยผักบุ้งอ่ะลอยมาให้กินทุกวัน เจอมันอยู่ริมตลิ่งอ่ะแล้วมันลงมาจะมากินผักบุ้งไงพอโยนไปปุ๊บมันก็ลงมาติดเส้นเอ็นไง เลยสงสัย
หาสัตว์เดินเล่น
เออเอา โอเคฝากด้วย
ค่ะค่ะ
ถ้าถ้าเกิดหาหมอเรียบร้อยแล้ว เอามา
อยากให้มาปล่อยที่เดิมใช่ไหมคะ
มาปล่อยที่เดิมก็ได้
ในบ่อนี้มีมีกี่ตัวคะ
มีอยู่ประมาณสี่ห้าตัวแหละมีตัวเล็กด้วย
สี่ตัวห้าตัวนะมีสี่ห้าตัว
คือเอาอาหารมาให้กินประจำใช่ไหมคะ
ใช่ผักบุ้ง ผมว่าตัดผักบุ้งมาให้เนี่ย นี่ก็มานั่งก็ผักบุ้งให้เหมือนกัน หัวหน้าเขาก็เนี่ย
ตรงนี้เรียกว่าบ่ออะไรอะคะ
บ่อสมานศักดิ์
หมาสัตว์อะไร
เอออันนี้ <laughs> รู้กันเป็นเป็นที่รู้กันบ่อสมานศักดิ์
พ่อหมาสัตว์
โกงอ่ะ
เออ
อันนี้เขาใช้ใช้น้ำทางด้านการเกษตรด้วย
หนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนี่เนี่ย
เขามีโรงสูบน้ำอยู่ คอมัน
อืม เราจะดึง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 แล้วนะดึงแล้วมันไม่ออกดึงแล้วมันไม่ออกอ่ะ
ไม่ออก
แสดงว่าเข้าไปลึกแน่เลยค่ะ
ใช่ใช่
มองไม่เห็นเนี่ย
เอาไม้แหย่ปากให้มันอ้าเข้าไปลึกมองไม่เห็น
อันนี้พร้อมคันที่เขามาวางเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เลย คันนี้เลย
แสดงว่าเพิ่งมาวางแน่เลยค่ะ
เนี่ยเมื่อวานเมื่อวานนี่แหละ
หวานแหละ
เมื่อวานเมื่อวานเนี่ย
หวานเย็นแหละเพราะตอนเช้ายัง ไม่มีนี่
เดี๋ยวเผลอมันมาดูปลาแล้วล่ะ
ช่วงเย็นน่ะ
มันมาดูปลาแล้วล่ะ
เนี่ยเป็นไงเนี่ยคานไหมไงเนี่ย
ช่วงเช้าอ่ะ
เดี๋ยวใส่หลังรถไปค่ะ
ไม่กล้า
เออ
มันเห็นเบ็ดแล้วมันไม่กล้า
พี่ พี่เขาบอกว่า เอาเบ็ดออกแล้วให้เอามามามาที่เดิมนะฮะ
ได้มาที่เดิมก็ได้หรือหรือเขาอนุบาลมีที่เลี้ยงก็
ดูถ้าเขาอนุบาลได้ก็อนุบาล
อันนู้นมันเต่าทะเลอะดิ
ใช่ใช่ถูกต้อง
นี่อันนี้มันจับจืด
อันนี้มันเต่าทะเลอยู่แล้ว
โอเคค่ะ
ว่ามาอยู่นี่ก็มีผักบุ้งกินทุกวัน
หลังรถหลังรถ
อยู่นี่ก็เลี้ยงมาทุกวันอยู่แล้วถ้าได้ก็เอามากลับมาที่เดิมแหละ
เออ
ไม่คานขึ้นมาหรอกนะพี่
ขึ้นรถ
วางตะปีนนะ
ฮะ
มันจะตะปีนเปล่า
อันนี้ไหนท้องไป
มันพลิกตัวได้เดี๋ยวมันเอามันมันเดี๋ยวมันเอามันเอาหัวจิ้มมันก็พลิกตัว
ไม่แล้วเดี๋ยววิ่ง เดี๋ยววิ่งรถไปกุก
เหรอครับ
เออพอหงายหงายท้องมันมัน
กังกุกกังไป
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสัตหีบนามเรียกขานหนึ่งสี่สองนายนี้
พอหงายท้องมันพอหัวจิ้มมันก็พลิกตัว
จะเป็นผู้ดำเนินการในการนำเต่าบัวที่ได้กินเบ็ดตกปลาเข้าไป
หัวหน้าหัวหน้ามีมีถุงไหมหัวหน้าไปหัวหน้ามีถุงปุ๋ยไหม
นำส่งมอบให้กับทางศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ เพื่อดำเนินการในการรักษาเต่าตัวนี้ให้สามารถกลับมามีชีวิตตามธรรมชาติดังเดิม
อ่าเออ อ่าเออ
ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณไปยัง
วนไม่งั้น
โรงพยาบาลเต่าศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ
ได้รถ
ที่นอกจากจะรักษาเต่าทะเลแล้ว ยังสามารถรักษาเต่าบกเต่าน้ำจืดได้อีกนะครับ
ได้ครับพี่
หาอะไร
และได้รับเคสน้องเข้าไปดำเนินการในการรักษาแล้ว ก็ขอให้น้องปลอดภัย และกลับคืนสู่ธรรมชาติที่ได้จากมานะครับ
ไว้
ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงานรวมถึงพลเมืองดีไว้ณโอกาสนี้
ครับ
อันนี้คือต้องการจะพาอยากพาให้พาไปรักษาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็คือเราช่วยเขาไม่ได้เบ็ดมันติดลงไปลึก ก็คือต้องหาหมออย่างเดียว เขาหมอเขาน่าจะวางยาแล้วก็ ผ่าเอาเบ็ดออก ก็น่าจะโอเคแล้วถ้าเกิด เขาไม่ไม่รับอนุบาลก็เอามาไว้ที่เดิม
อ๋อ
อันนี้ของเป็นรู้สึกจะเป็นของเจ้ากรมเก่า
ค่ะ
จะปล่อย
คืออยากให้รักษาแล้วคือถ้าหายดีแล้วก็คือให้กลับมาอยู่ที่เดิม
ครับ เพราะเราหาผักบุ้งให้ทุกวันอยู่แล้ว
อ๋อเขาก็จะขึ้นมากินเป็นประจำ
ใช่
เหมือนเขารู้อะเนาะว่าจะ
ใช่
ว่าจะมีคนมาให้
ก็เขาอยู่ข้างๆเนี่ยริมเนี่ย โคนอ่ะที่เขาติดเบ็ดอ่ะเขาหนีไม่รอดเขาอยู่นั้น
ค่ะ
แล้ว <coughs> เอาผักบุ้งมาโยนให้เขาก็ลงน้ำ มากิน แล้ว เห็นสายเบ็ด มันตะกุยมาแล้วมาหาเราไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยมาดูอ๋อติดเบ็ด
อ๋อ
มีคนมาตกปลาแล้วมาส่งเบ็ดไว้
โอเคค่ะ
ฝากด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาใส่ใส่กามา อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง เบ็ดเกี่ยวที่ไหนอะ
เข้าไปในปากแล้ว
เอาไม้ไปด้วย ยกไม้ใส่ไปเลย
เอ๊ะจับไหมดิจับดิ เอาลงมาข้างล่างถือไม้ลงมาด้วย ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยครับ โอเคครับ
อันนี้เดี๋ยว พอรักษาเสร็จแล้วยังไงคะ
ก็ต้องถามหมอครับผมก็ไม่รู้หมอ
เพราะว่านานไหม
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวโทรหาหมอมิกก็ได้
ครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยกไม้ไปด้วยนะ
ได้อยู่นะ